ก็เมื่อคืนก็เป็นกิจกรรมปลดอดีตนะครับก็คุณพี่เนี่ย บอกว่า อดีตที่เราทำผิดอะไร ทำไม่ดีทำผิดทำบาปเมื่อก่อนเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงอภัยให้เราทุกอย่างแต่ ได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันนะครับว่า ความผิดที่เราทำเมื่อก่อนนะครับ มันรู้สึกว่า มันเป็นความผิดที่ใหญ่นะแล้วก็ ยังรู้สึกกังวลว่าอัลลอฮ์จะตอบรับไหม ครับกังวลแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่
ยังไม่สนิทใจอ่ะ
ยังรู้สึกว่า
เดี๋ยวนี้นะเวลานี้นะวินาทีนี้เนี่ย ต้องอีหม่านต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ให้อภัยโทษแน่นอน ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าเรายังสงสัยอยู่ การสงสัยเนี่ยมันบาปใหญ่กว่าบาปที่เราเคยทำในอดีต เราจะสงสัยในเรื่องความเมตตาของอัลลอฮ์ความอภัยโทษของอัลลอฮ์ไม่ได้นะ เรานี่คืออะไรเราคือมนุษย์คนเดียว บาปใหญ่ของเราเนี่ยจะแย่กว่าบาปใหญ่ของบรรดาเหล่ามุชริกีนทั้งหลายเนี่ย ในยุคต่างๆสมัยบรรดานบีแล้วเขาละทิ้งชิริกซึ่งชิริกเนี่ยถือว่าบาปใหญ่ที่สุดแล้ว การกราบไหว้ เจวิตหรือสิ่งต่างๆอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะใหญ่กว่าซินาใหญ่กว่ากินริบาใหญ่กว่าสูบบุหรี่เสพยาใหญ่กว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อัลลอฮฺให้อภัยโทษ แล้วเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้อย่างไม่มีข้อสงสัยเลย ในการบันทึกของอิหม่ามติรมิซี หะดีษกุดซีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ซึ่งหะดีษนี้ก็ฝากกับน้องๆวัยรุ่นหลายคนนะที่มีข้อสงสัยแบบเนี้ย คือไม่กล้าปลดอดีตไม่กล้า ทิ้งอดีตไม่กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเพราะทำบาปมาเยอะ หรือบาปใหญ่ด้วย
อายอัลลอฮ์
ก็มีอายอัลลอฮ์แล้วก็ว่าอืมอัลลอฮ์จะ
อาย อายที่จะขอ
จะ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 ให้อภัยโทษ
อืม
จริงไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ให้หมดความสงสัยเรื่องนี้เลยนะครับ อัลลอฮ์บอกกับพวกเรายาอิบาดี ไม่ใช่ยับนะอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมทั้งหลายนี่พูดถึงเรานะ لو أنك أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم أتيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة ถ้าเจ้าได้มาเท่ากับความชั่วของโลกดุนยานี้ทั้งหมด โลกนี้เนี่ย มีมนุษย์กี่คน เป็นพันพันล้านแค่ยุคนี้นะแต่ตั้งแต่ยุคอาดัมถึง ยุคสุดท้ายเนี่ยมนุษย์ที่เคยอาศัยอยู่ในโลกนี้เนี่ยความชั่วของเขาทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ย ถ้าเราคนเดียวทำเองนะ แต่เราไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเชื่อมั่น ในเอกภาพของอัลลอฮ์ในการเป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวด้วยการเชื่อมั่นว่าพระองค์สามารถให้อภัยโทษได้เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ ลบล้างได้หมด มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่เรามีพระเจ้าแบบนี้ อย่างที่ท่านนบีเคยเล่า
ครับ
ให้เราฟังชาวบันุอิสราเอล บาปใหญ่ของน้องเนี่ยเคยฆ่าคนไหม ไม่เคยนะ บาปใหญ่ของคนที่เคยฆ่าคนนะฆ่าชีวิต แล้วไม่มีชีวิตเดียวกี่ชีวิตเก้าสิบเก้าชีวิต และคนที่ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือคนซอและคนหนึ่ง ฆ่าไปแล้วในเก้าสิบเก้าอยากจะเตาบัต อยากจะปลดอดีต แต่ไปถามคนผิดทางเลยนะไปถามคนซอและที่ไม่มีความรู้ ถามว่าฉันเตาบัตตัวได้ไหมไม่มี ไปฆ่าชีวิตเก้าสิบเก้าคนเนี่ยมันจะให้ไปตัวเด้งไงไม่มีสิทธิ์เขาก็เลยฆ่าคนซอและคนนี้เนี่ยครบหนึ่งร้อย
อืม
ครบหนึ่งร้อยนี่ไม่ธรรมดานะพระอับดุลลาห์บินอับบาสบอกว่า ลาซาลุลมะอุฟีฟุสฮะตินมินดีนิฮิมาลัมยุซิบดะมันฮารอมา คนเราเนี่ยยังอยู่สบายๆนะหมายถึงว่าโอกาสที่อัลลอฮ์จะให้อภัยโทษเนี่ยมากจนกว่าจะละเมิดชีวิตบริสุทธิ์ นั่นนะยุ่งละ ยุ่งละ แต่นี่เขาละเมิดร้อยชีวิตแต่ก็ไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ไปถามบรรดาอุลามะท่านหนึ่ง บอกว่ามีโอกาสที่จะเตาบัตตัวไหมเขาก็บอกว่ามีแน่นอนมันยะฮูลุบัยนะกะวะบัยนะเตาบะใครสามารถขัดขวางได้ระหว่างท่านกับเตาบะแต่ท่านอยู่ในดินแดนที่มีคนชั่ว ท่านเดินทางนี้ปลดอดีตแล้วก็ไปทำอะไรอะ ให้ไปดินแดนที่มีคนดีฟะบุดิลลาฮ์มาฮุมไปทำความดีเขาเห็นไหมเขาไม่ได้บอกว่าให้เป็นคนดีแล้วก็อยู่กับที่นะให้ไปหาคนดีแล้วก็ไปทำความดีกับเขาให้อยู่กับญะมาอะห์ให้อยู่กับกลุ่ม
ครับ
คนเหล่านี้ก็ไม่ทันนิดนึงหาที่สำคัญมากอยากจะฝากน้องๆทางบ้านด้วย คนเหล่านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะครับคือตั้งใจมีอาซิมัต อย่างน้อยในเมื่อวานนี้ปลดอดีตตั้งใจอาซิมัตที่จะปลดอดีต แล้วก็เก็บสัมภาระเดินทางพอถึงกลางทางแล้วเนี่ยเสียชีวิต มาลาอิกะฮ์แห่งความเมตตาเนี่ยบอกว่าเนี่ยต้องบัดตัวแล้วต้องเข้าสวรรค์ ต้องพาไปสวรรค์มาลาอิกะฮ์แห่ง การลงโทษเนี่ยก็บอกว่านี่ไม่ได้ทำความดีแม้แต่น้อย ต้องเข้านรกอย่างเดียว อัลลอฮ์ก็ให้มาลาอิกะฮ์มาตัดสินบอกว่าวัดระยะเวลาระหว่างสองเมือง ถ้าอยู่ใกล้เมืองไหนนี่นะนั่นน่ะ แสดงว่าเป็นชาวเมืองนั้นถ้าอยู่ใกล้เมืองของคนชั่วก็จะเป็นคนชั่วไปนรกซะ ถ้าอยู่ใกล้เมืองคนดีเนี่ยก็เป็นคนดีเข้าสวรรค์ซะ
ครับ
ปรากฏว่าพอวัดแล้วเนี่ยใกล้จากเมืองแห่งคนดีอะนะเพียงหนึ่งคืบ หนึ่งคืบเนี่ยอุลามะเขาตีความในเชิงปรัชญานะเขาบอกว่าแสดงว่าเขาใกล้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงหนึ่งคืบ นี่เขาฆ่าชีวิตร้อยชีวิตนะเราอย่าสิ้นหวังเลยในเรื่องเนี้ย ทุกคนในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เป็นเยาวชนหนุ่มสาวเนี่ย ระหว่างเขากับอัลลอฮ์นี่มีคืบเดียว เพียงเปิดหน้าต่างนี้แล้วก็จะเห็นอัลลอฮ์เห็นศาสนาเห็นอะไรดีๆงามๆมากแต่เรายังไม่กล้าที่จะเปิดหน้าต่างไม่กล้าเปิดประตู ถ้าเราต้องกล้านะครับ ให้หายไปแล้วในความสงสัยเนี่ยอย่าให้สงสัยเรื่องนี้เลยเป็นอันขาดนะ
ครับผม ในช่วงแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราคงจะพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวในช่วงที่สองเนี่ยคงจะได้มีคำถามจากน้องเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับแนวทางการปฏิรูปตนเองหลังจากค่ายเขาอีกนะครับอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมรวมถึงพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ เรายังคงเปิดโอกาสเปิดสายให้ทุกท่านนะครับได้โทรศัพท์มาสอบถามหรือมาพูดคุยกับพวกเราในรายการเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรากลับไป เบรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
تخاذلتم فشلتم أو تخليتم ندمتم، إن تخاذلتم فشلتم أو تخليتم ندمتم، أو تعاديتم خذلتم يا تلاميذ محمد.